ก็คือเรื่องนี้ค่ะ เกิดจากการที่หนูดูดวงแบบว่าเปิดกรรมอดีตชาติ
อืม
นะคะ ลูกดวงท่านเนี้ย สมมติว่าชื่อพี่ปาละกัน พี่ปาเขาก็โทรมาดูกับหนูครั้งแรก เขาก็ให้ข้อมูลชื่อนามสกุลมาเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ถึงเวลาเราโทรคุยกันเนี่ย หนูก็ไม่ได้ให้พี่ปาบอกข้อมูลอะไรก่อน พอนุกเปิดไพ่มาค่ะ ก็เห็นว่าพี่ปาเนี่ยเขามีกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
อืม
แล้วก็การงานที่ติดขัดอยู่
ค่ะ
อืม เสร็จแล้วพอเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยไพ่ก็เล่าว่าพี่ปาเนี่ย เขาไม่ได้ทำกรรมเองโดยตรง
อืม
อืม
แต่มันเป็นกรรมที่เขาทำเพราะคนรักหรือสามี
หืม
อืมไพ่บอกว่าในอดีตชาติของพี่ปาเนี่ย พี่ปาเป็นลูกคนที่ทำอาชีพค้าขายค่ะ
ค่ะ
อืม เป็นผู้หญิง แล้วก็ไปแต่งงานกับสามี ซึ่งเป็นครอบครัวขุนนางตระกูลหนึ่ง
ครับ
อืม เสร็จแล้วพี่ปาเนี่ยพื้นฐานในอดีตชาติเป็นคนดีค่ะ แต่สามีเนี่ยด้วยความที่เกิดในครอบครัวใหญ่ตระกูลดัง
อืม
ก็ค่อนข้างจะมีเรื่องของสมบัติเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วตัวของสามีพี่ปาในอดีตชาติเนี่ยค่ะ เขาอยากได้การแบ่งมรดกที่มากกว่าคนอื่น
ค่ะ
ต้องการส่วนแบ่งจากพี่น้องมาเป็นของตัวเอง
อืม
เขาก็เลยวางแผนในการแย่งชิงสมบัติขึ้นมา โดยให้พี่ปาเนี่ยเป็นหมากในเกม
อืม
อ๋อโอเคมีส่วนร่วม
ใช่ พี่ปาเนี่ยด้วยความที่ว่ารักสามี แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้ว ก็เลยทำตาม แล้วด้วยกรอบประเพณีของผู้หญิงสมัยก่อนนะคะ เขาก็ไม่ผู้ชายเป็นใหญ่อยู่แล้วอะค่ะ เขาก็จะเชื่อผู้ชาย สิ่งที่แฟนตันพี่ปาในอดีตชาติให้ทำก็คือ ให้พี่ปาไปทำให้น้องสะใภ้ตกลูก
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่มีส่วนแบ่งในสมบัติเพิ่ม
อืม
สุดท้ายน้องสะใภ้ก็เสียลูกไปจริงๆค่ะ แล้วสามีที่เป็นน้องชายของอ่าน้องชายของสามีพี่ปาเดดีนะคะ ก็เป็นเป็นบ้าเสียสติ
อืม
กรรมก็เล่าประมาณนี้ ทีนี้นุกก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ระวังคือในชาติเนี้ยพี่ปาเนี่ยอาจจะโดนเรื่องเกี่ยวกับการโกงสมบัติโกงเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็อาจจะเป็นกรรมที่มาจากครอบครัวสามี พี่ปาเขาก็เลยถามแค่ว่า สามีในอดีตชาติเนี่ยมาเกิดหรือยังคะ อืม นุกก็เลยถามไพ่ให้ไพ่ก็บอกว่ามาเกิดแล้ว แล้วก็เกิดเป็นสามีในชาติปัจจุบันของพี่นั่นแหละ
เอ้า
อืม
ก็คือผัวพี่ปัจจยอนนั่นแหละ
อืม ใช่ เขาก็เลย เงียบไปนิดนึงแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่เล่าอะไรให้ฟัง
อืม
พี่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย พี่เป็นลูกพ่อค้าแม่ค้า อืม แล้วพี่ก็แต่งงานกับแฟนคนปัจจุบัน แล้วสิ่งที่พี่เจอทุกวันเนี้ย คือเรื่องการโกงสมบัติจริงๆ
อืม
พอพี่แต่งงานไปกับแฟนเนี่ย ปรากฏว่าพ่อของแฟนเขาไปมีภรรยาใหม่ แล้วภรรยาใหม่เนี่ยเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มรดกของแฟนพี่ไป
อืม
รวมทั้ง toxic กับบ้านพี่มาก ไม่ว่าจะเป็นตัวพ่อของแฟนพี่หรือตัวภรรยาใหม่ เขาก็มามีปัญหากับพี่และแฟนตลอด แล้วเขาก็มีลูกใหม่ด้วยกันด้วย อืม แล้วเขาก็บอกว่าที่น่าตกใจก็คือ ตอนที่นุกบอกวิธีบรรเทากรรมอะค่ะกรรมมันแก้ไม่ได้นะ มันได้แค่บรรเทา นุกให้เขาไปขอขมาที่วัดวัดหนึ่ง ให้เขาพาแฟนไปขอขมา ซึ่งวัดวันนี้เป็นวัดประจำตระกูลของแฟนเขาในอดีตชาติ ตอนแรกเนี่ยนุกจะไม่เอ่ยชื่อตระกูล อ่า เพราะมันค่อนข้างเซนซิทีฟ แต่สุดท้ายอ่ะนุกก็เลยต้องบอกไปว่า
อืม
แฟนเขาในอดีตชาติอ่ะเกิดในตระกูลอะไร เพราะเราต้องบอกบอกวัดอะค่ะ
อืม
เขาก็ยิ่งอึ้งเลย เขาก็เลยบอกว่า คือแฟนเขาในชาติเนี้ย คุณแม่ของแฟนอะทิ้งแฟนไปตั้งแต่แฟนยังเด็ก แฟนก็เลยต้องอยู่ในการดูแลของคุณพ่อ ทำให้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวแฟน หรือว่าตัวพี่ป่า หรือว่าคนในครอบครัวเขาอะไม่รู้เลยว่าข้อมูลของแฟนเขาอะคืออะไร ซึ่งข้อมูลของแฟนพี่ปาก็คือ คุณแม่ของแฟนพี่ปา เขาเป็นลูกหลานขุนนาง แล้วก็ตระกูลเดียวกับที่นุกบอกเลย
อืมโอเค
คือตระกูลเดียวกันกับ
เชื่อมโยงได้
อดีตชาติ ใช่ แล้วกรรมที่เขาเจอมันก็ดันเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยทำคนอื่นมาในอดีตชาติอีก แล้วเขาก็เกิดไปเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าเหมือนเดิม ส่วนแฟนเขาก็เกิดในตระกูลขุนนางตระกูลเดิม อืม ทีเนี้ย ตัวของแม่เลี้ยงของแฟนนะคะ อืม ก็เป็นผู้หญิงที่พี่ปาเคยทำให้เสียเด็กอะค่ะ ไปในอดีตกลับชาติมาเกิด อืม ส่วนวิญญาณของผู้ชายที่พี่เป็นเสียสติไปอะค่ะ ก็ยังอยู่แล้วก็ยังรอการ อโหขออโหสิกรรมจากพี่ปาแล้วก็แฟนอยู่ค่ะ อืม
เอาแล้วคุณนุกทำยังไงครับวิธีการ เขาเรียกอะไรลดกรรมเหรอ
มันเทาเนาะนุกก็ให้
บรรเทาอ่ะ
สำนึกอย่างแรกต้องสำนึกผิดก่อนทีนี้บางคนก็จะถามหนูว่าเฮ้ยมันจำไม่ได้จะสำนึกได้ไง นุกก็ให้ดูสิ่งที่เจอในปัจจุบันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่เจอในปัจจุบันมันแย่ก็ให้สำนึกซะว่าเราอ่ะเคยทำให้เขารู้สึกแย่อย่างนี้มาก่อน
อ่า
แล้วก็ให้ไปวัดประจำตระกูลที่นุกบอกเขาอะค่ะอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ให้ไปขอขมาต่อหน้าองค์พระใหญ่ ด้วยความรู้สึกผิดแล้วก็หลังจากเนี้ยให้กลับตัวใหม่ทำบุญทำทานอะไรไป อืมแล้วก็เอ่อส่วนหนึ่งก็คือ มีสติตั้งรับกับสิ่งที่เจอ เข้าใจตามกฎแห่งกรรม
อืม
แล้วเขาดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะแล้วก็ตอนนี้พี่ปาก็มาสมัครเป็นลูกศิษย์ นุกเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นหมอดูในอนาคต
อ๋อ นะ
อืมเนาะ
โอเคคุณนุ๊กนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ
ค่ะแล้วก็พี่ปาฝากมาบอกนิดนึงเพราะว่านุกขออนุญาตพี่ปาก่อนเอาเรื่องมาเล่าเขาบอกว่า
ค่ะ
คืออยากให้เรื่องของเขาเป็นอุทาหรณ์แล้วก็อย่างน้อยๆให้คนฉุกคิดเรื่องกรรมขึ้นมาสักนิดนึงก่อนจะทำอะไรเนี่ยจะได้มีสติก่อนทำเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลของสิ่งนั้นนะก็คือตัวเราเอง
อื
อ๋อ ครับ
ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลยกดตรงนี้นะ
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X